สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน และชาวธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ฮาลฟันค่ะ Temperance ค่ะ อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณอาจจะเขาเรียกว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เทกันไปเทกันมาแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ อยู่ไกลค่ะนะคะ การที่จะพบจะเจอกันแต่ละทีก็ต้องวางแผนนะคะ ก็ต้อง plan ทริปไว้ล่วงหน้านะคะเนาะซึ่งดูยากลำบากพอสมควรนะคะ บางคนก็ เขาเรียกว่าต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณีเนาะซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็อ่อนไหว นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคปัญหาเช่นเดียวกัน หรือชาวธนูสิงห์นะคะ แล้วก็เมษเนี่ยธาตุไฟบางคนเนี่ยนะคะ กำลังพูดคุยสื่อสารเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะกับคนไกลแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วง เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ Lover นะคะ10ถ้วยค่ะ Hermit ค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายพบพบโผล่โผล่เทกันไปเทกันมานะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางที่ไกลมากๆเลยเนาะถ้าหากว่าสิ่งที่คุณ สงสัยประเด็นบางอย่างที่คุณเอ๊ะนะคะอยู่เนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็มีโอกาสที่ สิ่งที่คุณสงสัย นะคะสิ่งที่คุณ เคลือบแคลงประเด็นอะไรต่างๆที่เขาหายหายไปมามาหายหายไม่สม่ำเสมอนั้นนะคะไม่รู้สึกว่ามันมีโอกาสที่ความจริงมันจะเปิดเผยออกมาได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อาจจะเป็นคุณอาจจะไปรับรู้ข่าวสารเรื่องราวนะคะ บางอย่างที่เขาปิดบัง ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะคะเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็ความจริงเหล่านั้นมันอาจจะเปิดเผยขึ้นมาให้คุณได้รับรู้รับทราบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือใครที่คุยอยู่กับ คนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสค่ะที่ คุณอาจจะ เขาเรียกว่าไปรับรู้รับทราบเนาะ อาจจะมีคนบอกหรือคุณรู้เองอะค่ะ นะคะว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าหากว่าไม่ใช่ไปในทิศทางลบเลยอะค่ะก็อาจจะเป็นการที่ว่ามีการเขาเรียกว่า พูดคุย นะคะเพื่อที่จะ เปิดตัวนะคะหรือวางแผนที่จะได้ไปพบเจอนะคะกับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมีการพูดคุยที่จะจริงจังกันมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะคะก็เป็น2ขั้ว2กรณีเนาะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คุณคิดถึงไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนนะคะขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะมาดูกัน ไพ่สี่ถ้วยค่ะ ไพ่9ถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะเอาไม่ใช่อัศวินถือไม้เท้าเป็นคิงถือไม้เท้าและเป็นไพ่7เหรียญชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ มันมีบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ถามว่าคุณชอบคนคนนี้หรือเปล่า9เต็ม10เลยนะคะค่อนข้างที่จะชอบถูกใจใช่เลยเนาะ เขาอาจจะเป็นคนในสเปคของคุณนะคะ นะเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือทำงานเก่งมีบุคลิกภาพที่ดีมีความเป็นผู้นำซึ่งใครก็ชอบนะคะ แล้วก็แต่ตัวคุณก็ยัง ไม่ได้ถึงแม้จะชอบอะค่ะแต่ก็พยายาม ไม่ถลำตัวเองไปมากมายขนาดนั้นนะคะพยายามที่จะ ควบคุมความชอบของตัวเองอยู่ สิ่งที่เขาหยิบยื่นหรืออะไรมาให้ทั้งหมดอะค่ะไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็พยายามบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งไว้ใจ นะคะ เนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ The Sun นะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ และเป็นไพ่ ควีนถือเหรียญชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นคนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเขาชอบคุณเขาชอบความน่ารักสดใส ชอบความเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง เวลาเขาคุยด้วย เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่เป็นพลังงานสดใส พลังงานบวกนะคะ แต่ถามว่าเขาคิดจะจริงจังอะไรมากมายขนาดนั้นไหม เขามีความคิดค่ะ แต่เขาณตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังนะคะ เขาอยากดูไปเรื่อยๆมากกว่า เขาอยากดูไปเรื่อยๆ เพราะตัวเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกัน เขาก็ชื่นชมคุณ แต่เขาก็ยังไม่ค่อยที่จะมั่นใจนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นก็ได้แบบนี้นะคะ เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะไพ่สองดาบค่ะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ The Star ค่ะ Devil ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ อย่างที่บอกเนาะว่า ในส่วนของความคิดและความรู้สึกอะ่ะ มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ใน part ของ เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตามหน้าไพ่เอาคำในส่วนของเอาคำเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น น่าจะมีการสื่อสาร เพื่อที่จะหาทางออกในความสัมพันธ์ ระมัดระวังนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ toxic ก็ได้ คนคนนี้มีอะไรปิดบังคุณแน่นอน เพราะมีไพ่ Devil ขึ้นมา ดังนั้น มันมีอะไรแอบแฝงในความสัมพันธ์จริงๆ อยากให้ชาวธาตุไฟเนี่ย ไตร่ตรองแล้วก็พิจารณาแล้วก็ดูความสัมพันธ์นี้ให้ดีๆก่อนตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ6ถ้วย ไพ่6ดาบค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ และเป็นไพ่ คิงถือเหรียญชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคำแนะนำจากไพ่บอกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งตอบรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ดูดีๆดูความสัมพันธ์ดีๆดูคนคนนี้ดีๆดูคนดีๆนะคะใช้เวลาไม่ต้องรีบนะคะคุณจะได้ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่ได้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดแล้วก็เอาตัวเองออกมาไม่ได้ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรคิดให้ดีก่อนเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ